새로운
สวัสดีครับโอ้ผมเรียนนะครับแบงค์นัสนัยเวรการนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการมาจิเมะสัญจรนะครับผม อี พี นี้พิเศษกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราวันนี้เราไปดูร้านดีร้านดังร้านเด็ดกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมอันนี้ชื่อตลาดว่าเอกชัยบางบอนนะครับผมวันนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับอยากจะแวะเวียนเข้ามาชิมนะครับสามารถที่ตลาดได้เลยนะครับผมร้านมาจิเมะรอด้านในแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปพบพี่เจ้าของร้านครับว่าจะลองถามกันครับว่าเมนูไหนที่ร้านขายดีนะครับผมเวลาเปิดปิดร้านกี่โมงนะครับเผื่อลูกค้าคนไหนสนใจนะแวะเวียนเข้ามานะครับสามารถมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปพบกันเลยนะครับไป
나는 더 이상 뒤돌아보지 않을 거야. 지나간 시간 속에 나를 잊고 싶어. 마음속 깊이 묻어둔 꿈을 꺼내고 새롭게 시작할래. 반복된 일상 속에 지쳐서 머물던 자리를 떠나고 싶어. 희망을 간직한 내 마음이 자라나 다시 시작할래. 난 완전히 새로운 내가 될 거야. 화려한 세상에 나만의 꿈을 펼치.
ครับวันนี้อยู่ที่หน้าร้านกันแล้วนะครับผมตลาดนี้นะครับชื่อตลาดว่าวันโอวัน Market นะครับผมอยู่แถวเอกชัยบางบอนนะครับวันนี้พี่เจ้าของร้านรอด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวไปถามกันครับว่าสาขานี้นะครับทำไมลูกค้าถึงบอกว่าขายดีนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพบพี่เจ้าของร้านกันเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรครับผม
ชื่อพี่โจครับ
พี่โจนะครับผมพี่โจเปิดมาจิเมะมากี่ปีแล้วครับ
ครับผม สามปีครับ
โอ้ถามนิดนึงครับพี่โจตอนมาเรียนชงน้ำเรียนยากไหมครับพี่
ไม่ยากนะครับ
อืม
ก็ง่าย
โอโอเคครับพี่เจ้าของแฟรนไชส์เขามามาสอนตัวเองไหมครับ
ๆอ่าตอนนั้นยังจะเป็นเป็นครูสอนอยู่
อ๋อ โอเคครับแล้วเราก็ไปหัดเรียนใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
เรียนประมาณกี่วันครับพี่
วันเดียว
อ๋อวันเดียวเป็นเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ผมถามตั้งนิดนึงครับพี่โจ
ครับ
ว่าทำไมถึงเกิดไอเดียในการตกแต่งร้านแนวนี้ครับพี่
ก็คือเราก็หามาเรื่อยๆแล้วเผอิญสีมาจิเมะเนี่ยเขาอาจจะเป็นสีส้ม
อืม ครับ
วันเกิดแล้วก็สีส้มแล้วก็ใช้เราใช้โทนนี้เลย
อ๋อ อ๋อถึงว่าทำไมที่ร้านจะเป็นโทนสีส้มหมดเลยใช่ไหมครับผม
สีส้มดำใช่ครับ
แล้วเปิดแถวตรงนี้ครับพี่ขายดีไหมครับ
ขายดีนะครับ
อืม
ลูกค้าเข้ามาเยอะอยู่มีลูกค้าประจำเยอะด้วย
โอโอเคครับเขาชอบเมนูอะไรของเราครับ
ครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น original เลยไต้หวัน
อืม
โกโก้เพราะโกโก้เราเขาบอกว่าเข้มข้นมาก
โอ้
นะครับโกโก้โอวัลตินพวกชานมไต้หวัน
โอเคครับ
brown sugar อะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้
ขายดี
โอเคครับเป็นก็เป็น signature ของแฟรนไชส์เลยนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ผมถามสักนิดนึงครับว่าทำไมลูกค้าประจำมาส่วนใหญ่เขาชอบกินพวกชาไต้หวันโกโก้อะไรเงี้ยครับผม
เขาบอกของเราจะเข้มข้นกว่าที่อื่น
ครับ
ครับ
โอ
ก็คือแต่ว่าเราก็คือมันก็ต้องมีสูตรเพิ่มเติมจากที่เราไปเรียนด้วย
โอ
มันจะได้แบบว่า
้ อ่านะครับ
ให้ทัน แล้วก็รสชาติผมจะเลือกให้ปรับให้เข้าให้เข้ากับคนพื้นที่
อืมเรารู้ว่าเขากินแบบไหนใช่ไหมครับเราพยายามที่ทำให้สูตรมันเข้าเข้มข้นที่สุดใช่ไหมครับผมอืมเพราะว่าที่ร้านนี่ก็คือเป็นเน้นการขายน้ำเลยนะครับผม
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้ร้านใหญ่มากเลยนะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถเข้ามาได้เลยครับพี่โจพร้อมบริการอยู่แล้วนะครับเป็นเจ้าของร้านขายเองด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับผมยินดีให้บริการครับ
อืมนะครับผม
ครับ
เวลาเปิดปิดร้านที่นี่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าปิดสามทุ่มครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
อืม ก็คือมาทุกวันได้เลยไม่มีวันหยุดใช่ไหมครับผม
ได้ทุกวันได้ทุกวันครับ
มาจากเส้นเส้นทางไหนได้บ้างครับพี่
ก็มาจากเส้นเอกชัยก็ได้ครับ วิ่งเข้ามาตามตามทางเนี่ยจะเจอร้อยหนึ่งก็มีป้ายบอกชัดเจนตลาดวันโอวันเลยนะครับ
โอเคครับ
หรือว่าถ้าสมมติเกิดมาจากเส้นเส้นเพชรเกษมแล้วว่าเข้าได้หลายทางจากบางบอนสามบางบอนสี่ก็เข้ามาได้แวะมาพักได้
อืม อ๋อ โอเคครับผมร้านเปิดบริการทุกวันเลยใช่ไหมครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้รายการมาจิเมะสัญจรมาถึงนี่แล้ว
ครับผม ทุกวันครับ ครับ
พี่โจอยากโชว์ชงเมนูน้ำอะไรให้เราดูครับผมขอสักหนึ่งเมนู
ก็ พิธีกรอยากได้อะไรผมชงให้กินได้หมดครับ
อ่านะครับผมเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
เอาเป็น ชาเขียวมะนาวแล้วกันนะครับนะเราไม่เคยกินชาเขียวมะนาวเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับพี่โจนะครับจะชงชาเขียวมะนาวนะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปลงข้างในร้านกันเลยนะครับไป
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้
고 싶어 마음속 깊이 묻어둔 꿈을 꺼내고 새롭게 시작할래. 반복된 일상 속에 지쳐서 머물던 자리를 떠나고 싶어. 희망을 간직한 내 마음이 자라나 다시 시작할래. 난 완전히 새로운 내가 될 거야. 화려한 세상에 나만의 꿈을 펼치고 싶어. 때론 힘들어도 다시 뛰어나갈게. 새로운 시작이야. 나의 모든 고
เรียบร้อยครับชาเขียวน้ำมะนาวครับ
새로운
โอเคครับนี่นะครับลูกค้าผมได้มาแล้วนะครับชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับของมาจิเมะนะครับเวลามาโดนสีนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีก็จะสีเขียวๆดำๆแบบนี้นะครับผมมาสวยมากเลยเหมือนเดิมครับลูกค้าคนไหนนะครับอยากจะแวะเวียนเข้ามากินนะครับจะมาดูพิกัดร้านนะครับที่มาจิเมะสัญจรเราไปสัญจรมาแล้วนะครับลูกค้าสามารถมาที่ได้มาที่นี่ได้เลยนะครับชื่อตลาดว่าวันโอวันนะครับผมอยู่ที่เอกชัยบางบอนนะครับอย่างที่พี่พี่โจเจ้าของร้านเขาแนะนำไว้นะครับลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับผมโอเคครับถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผมพ่วงจับของรางวัลนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่าแจ็คพอตจะแตกหรือเปล่านะครับกับสินค้าที่เรานำมานะครับวันนี้นะครับพี่โจนะครับจะเป็นผู้มาจับฉลากนะครับมันจะมีไข่หนึ่งอัน
ครับ
ที่เป็นรางวัลใหญ่ก็คือได้ของทุกอย่างที่ผมนำมาแจกเลยและก็มีไข่หนึ่งอันเหมือนกันครับพี่ที่ไม่มีรางวัลอะไรเลย
ครับ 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 เอาเฟลเลย
โอเคครับมาดูกันครับว่าพี่โจจะจับได้รางวัลอะไรนะครับผมเดี๋ยวเชิญครับพี่โจครับ
ครับ ได้ครับ ครับเรามาทีมไหมเนาะสีส้มเนาะ
อ๋อเลือกสีส้มด้วยครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตครับผมอ่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่โจจะจับรางวัลอะไรนะครับ
อันนี้แล้วกันครับ ครับ
อ่าจับใหม่อีกครั้งนะ
โอ้โห
<laughs> พี่โจจับใหม่อีกครั้งครับ
มือดีครับมือดีครับมือดี
มือดีซะด้วย
ชอบเบิ้ลชอบเบิ้ล
อ่ามือดีซะด้วยนะครับ จับใหม่อีกครั้ง
ขออนุญาตนะครับ
อ่าเลือกสีส้มเหมือนเดิมครับขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับว่ารางวัลในนี้จะเป็นรางวัลอะไรนะครับ อ่าชอบสีส้มไหมพี่โอ้ที่ร้านเนี่ยเป็นสีส้มหมดเลยโอเคครับ
ส้มครับสีส้ม ใช่ครับ
ได้ครีมเทียมครับนี่ได้ครีมเทียมของแบรนด์มาจิเมะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเอาครีมเทียมมาแจกนะครับทุกคนเรา
ครับ ครับผม ได้
ครับครีมเทียมหน้าตาแบบนี้เลยนะครับรับรางวัลเลยนะครับผม
ครับ
쉽지 않아. 나를 시킬 거야.
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ มีลูกค้ามาซื้อน้ำที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันครับว่าลูกค้าเขาชอบกินเมนูอะไรนะครับทำไมถึงเลือกแฟรนไชส์นี้นะครับ ไปกันเลยนะครับ ไปสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะขอสอบถามนิดนึงคุณพี่ชื่ออะไรครับ
คุยจ้ะ
โอ้ทำกิจกรรมกับทางมาจิเมะสัญจรสักนิดนึงนะครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงชอบกินแฟรนไชส์มาจิเมะล่ะครับ
มันโอเคอยู่
ชอบกินเมนูไหนที่สุด
ชาไต้หวัน
ชาไต้หวันทำไมถึงเลือกชาไต้หวันของที่นี่ครับ
ค่ะ มันหวานกลมกล่อม
โอ้แล้วที่ร้านเป็นยังไงบ้างครับพ่อค้าที่ใจดีไหมที่นี่อ๋อ
ใจดีค่ะ
โอเคครับผมแล้วได้แล้วท็อปปิ้งตัวไหนอร่อยสุดที่ร้าน
ตัวเนี้ยค่ะ
โอ้เป็นเป็นบุกบาชูก้าเนาะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเอาชาไต้หวันบาชูก้าให้หนึ่งแก้วไปร่วมสนุกกับรางวัลสักนิดหนึ่งนะนะครับว่าจะจับได้รางวัลอะไรนะครับผมโอเคครับผมดูกันครับว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้คุณพี่จะจับได้รางวัลอะไรนะครับโอเค
จับใหม่ครับผม
จับใหม่ <laughs> อีกรอบนึงจับใหม่อีกแล้ว วันนี้โดนจับใหม่สองรอบแล้วนะ <laughs> เชิญครับเชิญครับผมเขย่าก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เด่งแกะรอบนี้พี่เด่งลุ้น
โอเค
นะครับเดี๋ยวพี่เด่งลุ้นนะพี่เด่งลองลุ้นหน่อยครับ
เฮ้ยได้เสื้อครับผม
อ่าได้เสื้อของมาจิเมะนะครับโอ้
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเอาเสื้อมาแจกกันนะครับนี่นะครับเสื้อ ร้อยขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับเรื่องสนุกครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับถ้าลูกค้าไหนสนใจแฟรนไชส์ก็เหมือนเดิมครับข้างแก้วนะครับหรือเข้าไปที่เพจมาจิเมะก็ได้นะครับผมวันนี้นะครับมาจิเมะสัญจรต้องขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับไปดูกันครับว่าเราจะไปสัญจรที่ไหนต่อนะครับผมไปพบกัน อี พี หน้าครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
머물던 자리를 떠나고 싶어. 희망을 간직한 내 마음이 자라나 다시 시작할래. 난 완전히 새로운 내가 될 거야. 화려한 세상에 나만의 꿈을 펼치고 싶어. 때론 힘들어도 다시 뛰어나갈게. 새로운 시작이야. 나의 모든 하고 지피도 내가 새로운.